สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาภัทร ธรรมรัตน์ รหัสนักศึกษา 67109546 วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับสื่อการสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราช และ 2. เพื่อศึกษาผลลัพธ์การช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบเขตในการศึกษา ประชากร ได้แก่ ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช การใช้สื่อออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อเผยแพร่ความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จะสามารถเข้าถึงประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้หลากหลายกลุ่ม รวมถึงผู้ที่มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยี เราจะใช้ Google Classroom ในการสร้างสื่อการสอน ขั้นตอนการใช้งานสื่อการสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ขั้นตอนแรกเข้าไปใน Google Classroom แล้วกดเลือกการปฐมพยาบาลเบื้องต้น Google Classroom จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้ทำเพื่อวัดความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะเริ่มเรียนเนื้อหา สื่อการสอนที่ยกมาจะมี 4 หัวข้อย่อย ได้แก่ 1. การปฐมพยาบาลบาดแผลถลอก 2. การปฐมพยาบาลบาดแผลฟกช้ำ 3. การปฐมพยาบาลเมื่อถูกแมลงกัดต่อย และ 4. การปฐมพยาบาลข้อเท้าเคล็ดข้อเท้าแพลง หลังจากเรียนเนื้อหาครบแล้ว จะมีการทดสอบหลังเรียน และมีแบบประเมินความพึงพอใจต่อสื่อการสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ข้อมูลเชิงลึกแบบทดสอบก่อนเรียน ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 5.87 คะแนน ค่ามัธยฐานจะอยู่ที่ 6-8 คะแนน ช่วงคะแนนนะคะจะอยู่ที่ 3-8 คะแนนค่ะ ข้อมูลเชิงลึกแบบทดสอบหลังเรียน ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 5.93 คะแนน ค่ามัธยฐานจะอยู่ที่ 6-7 คะแนน ช่วงคะแนนจะอยู่ที่ 3-7 คะแนน ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ